สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นพิเศษ รุ่นบูรณะพระราชวังสนามจันทร์นะครับ ดูภาพรวมของเหรียญก่อนนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญเต่านะครับ ที่มีขนาดเล็กนะครับ ค่อนข้างเล็ก ย่อมลงมา ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ เรามาดูที่หูเจาะกันก่อนนะครับ หูเจาะเหรียญ หูเจาะนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ลูกตาของเต่านะครับ มีความคมชัดกลม ตัวยันนะครับ มีความคมชัดนะครับ เป็นแท่ง อาจจะมีบ้างครับที่ปั๊มมีถูกบี้แบนนะครับ เป็นธรรมชาติ แต่เรามาสังเกตตัวอื่นนะครับ มีความคมชัดนะครับ ผิวเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับ ขาเต่านะครับ รายละเอียดมีความคมชัดนะครับ ดูธรรมชาติโดยรวมนะครับ นี่ครับ จุดรายละเอียดนะครับ มีความคมชัด ตัวยันโดยรอบนะครับ ใบหน้านะครับ จดจำพิมพ์แม่นๆนะครับ ตัวยันนะครับ มีความคมชัดนะครับ ผิวเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ ไม่มีเส้นจากการถอดบล็อกนะครับ ตัวยันโดยรวมนะครับ มีความคมชัดนะครับ ตัวหนังสือรุ่นพิเศษนะครับ ปลายสระอินะครับ ตัวรุ่นนะครับ ตรงบริเวณปลายตัวหนังสือนะครับ จะมีความแหลมคมเลยครับ นี่นะครับ มีความแหลมคมนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นแท่ง คมชัดนะครับ ตัวหนังสือเล็กคมชัดนะครับ นะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ องค์พระนะครับ ล่ำนะครับ ไม่รีบเล็กนะครับ สังเกตใต้ฐานนะครับ นี่ครับ จะมีมิติมีตัวหนังสือนะครับ อีกด้านหนึ่ง คมเป็นแท่งนะครับ คมชัด ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ไม้เอกนะครับ ตรงไล่คำว่าไล่นะครับ ติดขอบเหรียญนะครับ นี่ครับตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือนะครับลักษณะฟอนต์ ซ้อนเป็นธรรมชาตินะครับ โดยรวมนะครับด้านหน้ารายละเอียดคมชัดนะครับตัวหนังสือ ผิวเรียบตึงนะครับพลิกดูหลังเหรียญนะครับ มาดูที่รูเจาะนะครับหูเหรียญมีลักษณะปิ้นนะครับเล็กน้อย หูเหรียญนะครับสังเกตนะครับถ้าเก๊นะครับ บริเวณด้านหลังนี้จะมีเนื้อเกินนะครับไม่เรียบร้อยนะครับ ไม่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ และสังเกตตรงข้างๆหูนะครับจะมีรอยครูดนะครับเป็นเส้นๆอย่างนี้ธรรมชาติเลย มีลักษณะปิ้นนะครับคีบปิ้น ลักษณะธรรมชาติของการปั๊ม เส้นขอบนะครับ ตะไบ มีการแต่งตะไบนะครับ เส้นรัศมีนะครับแรงปั๊มแรงกระแทก บริเวณเท้าคมชัดนะครับ ตัวยันไม่ล้มนะครับ ตั้งเป็นสัน นี่นะครับ นี่เส้นธรรมชาติเลยนะครับเส้น ตะไบนะครับน่าจะเป็นการแต่งตะไบ เส้นวิ่งกระแสเหรียญนะครับเนี่ยนะครับด้านขอบเนี่ยจะเห็นเส้นวิ่งเข้ามาชนตัวยันนะครับเป็นธรรมชาตินะครับของเหรียญ ที่ปั๊มนะครับเนี่ยครับ ธรรมชาติเลยเส้นวิ่ง ต่อมานะครับเรามาดูที่โค้ดนะครับ โค้ดเป็นลักษณะนี้นะครับจดจำโค้ดเก๊จะเป็นโค้ดอีกแบบหนึ่งนะครับ และโค้ดมีลักษณะความคมนะครับมีมิติลึกลงไปคือโค้ดตอกนะครับลักษณะโค้ดตอก สังเกตในร่องของโค้ดนะครับจะมีเส้นเสี้ยน เป็นธรรมชาติเลยนะครับของการตอก นี่นะครับ สังเกต ในโค้ดนะครับจะมีเส้น เสี้ยนนะครับในการตอก จดจำรายละเอียดของเส้นเสี้ยน ที่วิ่งอยู่ในโค้ดนะครับ ถ้าถอดพิมพ์ออกมาจะไม่ได้ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะโค้ดตอกนะครับที่เก๊ก็จะไม่ใช่โค้ดที่รูปแบบนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ โดยรวมนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กระทัดรัดนะครับรูปทรงกระทัดรัดน่าใช้นะครับรายละเอียดครบถ้วนนะครับ องค์พระสังกัจจายนะครับล่ำ งดงามนะครับ ครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับเราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ